เอาละครับ สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey เช่นเคยนะครับ ทุกคนครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมว่างกันใช่ไหมครับ ออกมาเล่น Community Day ด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ และแน่นอนครับ ผมไปเล่นที่กรุงเทพที่เดิมนะครับ แถวแถวสยามครับ โดยรอบนี้นะครับ อยู่กับเจ้า จี โอ ดู ดี นะครับ หรือว่าอิชิชูบุเตะนะครับผมร่างอโลล่านะ เขาเปลี่ยนเวลานะครับ จากตอนบ่ายเป็นตอนเช้านะ เริ่ม สิบเอ็ด โมงถึงบ่ายสองเท่านั้นนะครับ อย่าผิดเวลากันนะครับ โบนัส Event ในรอบนี้นะฮะก็จัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมเลยนะครับผมก็มี Stardust คูณ สาม ในการจับลูกอมจากการจับคูณ สอง มีโอกาสได้ เอ็กซ์ แอล Candy เพิ่มขึ้นคูณ สอง ด้วยนะครับรัวทำงาน สาม ชั่วโมง Incense ทำงาน สาม ชั่วโมงนะครับแลกเปลี่ยนจะใช้ Stardust น้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับและยัง trade พิเศษเพิ่มขึ้นได้อีกนะครับเป็นสูงสุด สอง ครั้งต่อวันนะครับโบนัสการเล่นเป็นกลุ่มรอบนี้นะครับเปลี่ยนจากการจับแล้วได้ อี เอ็กซ์ พี คูณ สี่ เป็นจับแล้วได้ Stardust คูณ สี่ แทนนะครับและแน่นอนนะครับมีตั๋วกิจกรรมพิเศษขายเหมือนเดิมนะและสติกเกอร์แบ๊วๆนะครับที่เห็นอยู่ในภาพนี้เลยนะครับใครที่ออกมาเล่นที่สยามนะเจอผมก็อย่าลืมทักทายกันบ้างนะครับแล้วเจอกันนะครับสวัสดี